สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกลุ่มในช่อง Kopnantiya กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตามชื่อคลิปเลยนะคะ เราจะมาทำ challenge กันนะคะก็คือการดื่มน้ำเปล่าให้ได้อย่างน้อยวันละสามลิตรติดต่อกันสามวันนะคะแล้วเราก็จะมาดูกันว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงกับร่างกายของเราบ้างนะคะที่มาของการทำคลิปนี้นะคะก็คือตอนนี้สุขภาพร่างกายของกลุ่มเนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหานะคะทุกคนหลักๆเลยก็คือเป็นภูมิแพ้ทุกคนเป็นแบบหนักๆเลยอะหายใจไม่ค่อยออกนะคะจามแล้วก็จะเป็นผื่นคันค่อนข้างบ่อยนะคะแบบผิวแดงแพ้ง่ายนะคะแล้วกบก็ไป Google นะคะแล้วกบก็ไปเจอคลิปหนึ่งน่าสนใจมากเลยแต่จริงๆคลิปนี้นานแล้วนะคะก็จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามีปัญหาแบบผิวเหี่ยวแล้วก็ใต้ตาดำคล้ำนะคะแล้วเขาก็ลองดื่มน้ำให้ได้สามลิตรต่อวันติดต่อกันหนึ่งเดือนอะแล้วสภาพผิวหลังจากที่เขาดื่มน้ำวันละสามลิตรติดต่อกันหนึ่งเดือนนะคะปรากฏว่าผิวเขาเนี่ยแบบดีมากๆแล้วก็พวกรอยเหี่ยวย่นนี่คือหายไปเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองทำกันดีกว่านะคะเพราะว่าช่วงนี้สังเกตตัวเองว่าดื่มน้ำน้อยจริงนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสภาพร่างกายสภาพผิวตอนนี้ก่อนละกันนะคะเพื่อที่จะได้ดูว่าหลังจาก challenge สามวันนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายบ้างนะคะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดก็คือหน้ามันมากนะคะปกติกบเป็นคนผิวหน้าแห้งมากนะทุกคนแต่ว่าเวลาที่เราดื่มน้ำน้อยเกินไปเนี่ยนะคะมันจะทำให้ต่อมไขมันมันผลิตน้ำมันออกมาเยอะเกินความจำเป็นนะคะส่วนผิวที่ตัวนะคะผิวแห้งเออหน้ามันแต่ผิวแห้งนะคะอย่างที่สองก็คือกบจะมีจุดด่างดำหรือรอยสิวบริเวณเนี้ยมันน่าจะเป็นสิวที่เกิดจากแมสนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ถ้าดื่มน้ำเยอะๆนะจะรู้สึกได้เลยว่าเวลาสิวขึ้นเรายุบเนี่ยมันจะไม่เป็นรอยแผลเป็นแต่ว่าช่วงนี้คือพอยุบแล้วรอยแผลเป็นก็ยังอยู่นะคะอย่างที่สามที่เห็นได้ชัดเลยก็คือใต้ตาดำมากพื้นฐานเราอะเป็นคนใต้ตาแพนด้าอยู่แล้วเนื่องจากเป็นภูมิแพ้แต่ว่าแอบรู้สึกว่าช่วงเนี้ยแพนด้าหนักกว่าเดิมเยอะมากนะคะน่าจะเป็นเพราะดื่มน้ำน้อยนี่แหละส่วนปากอะจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยปากแห้งแล้วก็ลอกนะคะก่อนหน้านี้เป็นคนปากไม่ลอกนะต่อไปเป็นเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะคือตอนนี้ท้องผูกมากๆจะเข้าห้องน้ำไปอึอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือสองวันครั้งนอกจากนี้นะคะก็คือตอนบ่ายง่วงนอนเพลียแล้วก็แบบซึมๆอ่ะทุกคนทั้งๆที่เป็นคนออกกำลังกายทุกวันนะคะจริงๆควรจะกระปี้กระเป๋านะแต่ว่าเออง่วงซึมนะคะเรื่องของการนอนก็คือนอนไม่ค่อยหลับนะคะอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจว่าเกี่ยวกับการดื่มน้ำน้อยหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันเนาะเราเตรียมน้ำเอาไว้สองขวดแบบนี้นะคะขวดละ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็รวมกันเป็นสามลิตรพอดีนะคะการที่เราเตรียมน้ำเอาไว้แบบนี้ทุกวันน่ะมันดีนะคะทุกคนเพราะว่าเราวางเอาไว้เลยอะเราจะได้รู้ว่าวันนี้เราดื่มน้ำไปแค่ไหนแล้วนะคะบางคนแบบเก็บน้ำไว้ในตู้เย็นเราก็ไม่รู้ไงว่าในแต่ละวันเราดื่มไปเท่าไหร่แล้วนะคะโดยในสามวันนี้กบจะดื่มน้ำที่ไม่เย็นและไม่ร้อนนะคะเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง เดี๋ยวเริ่มเลยละกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงนิดๆนะคะ ยังไม่ได้ทานอะไรเลย ตื่นมาเนี่ยจะต้องนั่งทำงานก่อนเลย จะต้องนั่งตอบอีเมลตอบไลน์ตอบลูกค้าอะไรนิดนึงนะคะ ปกติทำงานเพลินๆเนี่ยจะเผลอแล้วก็ลืมดื่มน้ำนะคะ แต่เดี๋ยวจะวางขวดน้ำไว้ข้างๆเลยนะคะ แล้วก็จะจิบไปด้วยระหว่างนั่งทำงานนะคะ นั่งทำงานกบก็กอดขวดน้ำเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อป้องกันการลืมดื่มน้ำระหว่างการทำงานนะคะ ก็จิบน้ำไปได้เยอะพอสมควรเลยคลิปนี้นะคะ เราดื่มน้ำเพื่อดูแลสุขภาพร่างกายจากภายในกันนะคะ แต่นอกจากจะดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมดูแลดวงตาของเราด้วยนะคะ ด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดในขณะนี้ทั้งเชื้อโรคหรือฝุ่นละอองสามารถเข้าสู่ดวงตาทำให้มีอาการคันหรือเคืองตาได้ และที่สำคัญสำหรับคนยุคใหม่อย่างเรานะคะ ก็คือจ้องมองคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนนานๆเนี่ยอาจจะทำให้มีอาการตาแห้งรู้สึกแสบตาได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อมีลมเข้าสู่ดวงตาค่ะ เราควรสวมใส่แว่นที่มี shield ช่วยปกป้องดวงตาได้รอบด้านจาก Shaders แบรนด์แว่นตาดีไซน์ใหม่ที่ตอบโจทย์ยุค New Normal กับ shield รอบด้านที่ช่วยปกป้องดวงตาจากเชื้อโรค สิ่งสกปรก และฝุ่นละออง แว่นที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ฟังก์ชันล้ำสมัยและดีไซน์ใหม่ๆที่แบรนด์ Shaders ตั้งใจรังสรรค์แว่นทุกชิ้นให้เป็นมากกว่าแว่นตาค่ะคือกบได้มีโอกาสไปเจอผ่าน Facebook ของ Shaders นะคะ เห็นแล้วดูน่าสนใจมากด้วยคุณสมบัติของตัวกรอบและเลนส์ที่มีถึง เก้า ฟังก์ชันค่ะ และสีใหม่ล่าสุดที่กบใส่อยู่นะคะ ก็จะเป็นสี Rosé จากแคมเปญ New Shade of Shaders ค่ะ ต้อนรับซัมเมอร์นี้กับ สอง สีใหม่ จะมีสี Amber Wood และสี Rosé นะคะ ก็จะเป็นสีที่น่ารักมากๆ เหมาะกับสาวๆเลยค่ะ พร้อมมากับฟังก์ชันล่าสุดกับ ยู วี สี่ร้อย Resistant Frame นะคะที่ช่วยป้องกันรังสี ยู วี ได้อย่างครอบคลุมที่สุด และที่กบชอบมากก็คือเลนส์ที่มีคุณสมบัติ Anti-Fog ลดอัตราการเกิดฝ้าในขณะสวมใส่แมสตอนออกไปข้างนอกค่ะ และเลนส์ยังเป็นแบบ Blue Blocking ช่วยกรองแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยค่ะ พิเศษสำหรับคนที่ดูช่อง Kopnantiya นะคะ อยากซื้อแว่น Shaders เพียงแจ้งโค้ด shaders underscore Kopnantiya นะคะ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที เมื่อสั่งซื้อทางออนไลน์ Shaders หรือหน้าร้าน ระยะเวลา หนึ่ง เดือนหลังจากที่คลิปลงวันแรกค่ะ สำหรับคนที่อยากได้แว่น Shaders พร้อมตัดเลนส์สายตานะคะ สามารถมาได้ที่ Rove Vision Store นะคะ โดยที่กบได้วัดสายตาที่สาขาสยามพารากอนนะคะ มีเครื่องตรวจสายตา พร้อมทำความสะอาดทุกครั้งก่อนและหลังวัดสายตาค่ะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยค่ะ ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่ง แต่ว่าน้ำเกือบหมดขวดแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวดื่มให้หมดเลยดีกว่า ตอนเย็นก็ออกมากินข้าวกับเพื่อนนะคะ กบก็ดื่มชาเย็นนะคะแล้วก็ชามะนาวไปรวมทั้งหมดสามแก้วถ้วนนะคะ พอกลับมาบ้านนี่ก็กินเต้าหวยน้ำขิงไปอีกนะคะซึ่งน้ำขิงก็เป็นปริมาณที่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่ากบจะไม่ได้รวมในน้ำสามลิตรที่กบต้องดื่มในแต่ละวันนะคะอันนี้ก็คือแยกออกไปนะ วันนี้กบตื่นแปดโมงนะคะก็อย่างแรกที่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงก็คือไม่งัวเงียเลยไม่มีความสลึมสลือนะคะตื่นเลยแล้วเมื่อคืนนี้นะคะคือนอนหลับยาวถึงเช้าเลยไม่ได้ตื่นกลางดึกนะคะอันนี้ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่รู้สึกว่าอาจจะเกี่ยวกับการที่เราได้ดื่มน้ำเยอะนะคะเริ่มดื่มเลยดีกว่าขวดแรกของวันนี้นะคะ เมื่อวานนะปวดฉี่บ่อยมากทุกคนน่าจะเข้าห้องน้ำเกินสิบรอบเลยนะแต่โชคดีที่กลางคืนไม่ได้แบบต้องลุกขึ้นมาฉี่นะคะแต่ว่ายังท้องผูกอยู่นะคะเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้มันจะแบบดีขึ้นไหมนะ เมื่อกี้นะคะหลังจากที่นั่งทำงานนะคะกบก็กินข้าวกลางวันแล้วก็ดื่มน้ำจนหมดขวดแรกนะคะปรากฏว่าปวดอึทุกคนหมดปัญหาท้องผูกไปแล้วนะคะหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมาทั้งหมดสองวันนะคะกบคิดว่าอันนี้ผลจากการดื่มน้ำชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าเป็นคนทานผักผลไม้เยอะอยู่แล้วแบบไฟเบอร์นี่เยอะมากนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ดันท้องผูกนะคะเพราะว่าดื่มน้ำน้อยดังนั้นใครที่มีปัญหาท้องผูกแบบการขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะแนะนำเลยว่าลองดื่มน้ำเยอะๆค่ะได้ผลเลย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามนะคะกบเริ่มดื่มขวดที่สองแล้วนะคะคือเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่เราเริ่มทำใช่ปะมันเหมือนร่างกายเรายังปรับตัวไม่ค่อยได้อะอยู่ดีแบบมาดื่มน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่าปวดฉี่บ่อยมากทุกคนส่วนวันที่สองเนี่ยกบรู้สึกว่ามันเหมือนร่างกายเรามันปรับตัวได้ค่อนข้างเยอะนะคะกบไม่ได้เข้าห้องน้ำบ่อยเหมือนวันแรกนะคะก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามกบเพิ่งเข้าห้องน้ำไปสองครั้งนะก็ถือว่าปกตินะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะที่เหลืออยู่เยอะเนี่ยเพราะว่ากบตั้งใจว่าจะเก็บไว้ดื่มตอนไปวิ่งนะคะกบจะเทใส่อันนี้ไปละกัน เอาไปเท่านี้นะคะแล้วก็ตอนนี้จะเหลืออยู่ในขวดใหญ่ประมาณนี้สรุปว่าไม่ได้วิ่งนะคะแต่ว่าก็ได้ออกกำลังกายไปนะคะแล้วก็ดื่มน้ำหมดขวดเลยนะคะตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะคะวันนี้ก็คือดื่มเกินสามลิตรนะสองขวดแรกก็คือหมดแล้วนะคะสามลิตรแล้วก็ขวดสุดท้ายนะคะน่าจะดื่มไปทั้งหมดวันนี้นะคะประมาณ สามจุดห้า ลิตรนะคะกบกะเอานะ อันนี้เป็นขวดที่สามนะคะ โอเคภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ วันที่สามค่ะเริ่มที่แปดโมงเช้าเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้ตื่นมารู้สึกว่าหน้าไม่มันเลยแบบเห็นได้ชัดปกติตื่นมาจับหน้าแล้วมันจะแบบหนึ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 บนิดนึงนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่มันเลยอย่างที่สองก็คือรอยสิวจางลงจางมากๆเลยอ่ะจางจนแบบแทบไม่เห็นเลยนะคะและใต้ตานะคะไม่แพนด้าแล้วต่อไปคือเรื่องของระบบขับถ่ายคือตื่นมาปุ๊บเข้าห้องน้ำปั๊บเลยนะคะปวดอึทันทีส่วนปากนะคะไม่แห้งไม่แตกไม่ลอกแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยส่วนผิวที่ตัวนะคะรู้สึกว่าวันนี้มันลื่นแล้วมันก็นุ่มขึ้นมาอีก step หนึ่งอะรู้สึกเลยว่าผิวดีโอเคเริ่มขวดแรกเลยละกัน เออเพิ่มเติมเรื่องการปวดฉี่ระหว่างวันตอนนี้กบคิดว่าร่างกายกบปรับตัวได้แล้วมัน ไม่ปวดฉี่บ่อยอย่างวันแรกเนี่ยเข้าห้องน้ำนี่ประมาณสิบครั้งหรือเกินกว่านั้นด้วยนะแต่วันที่สองไม่ได้ปวดฉี่บ่อยแล้วนะคะน่าจะปกติเลยอะห้าหกครั้ง เดี๋ยวกบจะต้องออกไปธุระข้างนอกนะคะทุกคนกบจะใส่แว่นไปด้วยป้องกันฝุ่นควันแล้วก็ไวรัสต่างๆนะคะวันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะกบก็ซื้อน้ำมาขวดหนึ่งนะคะขวดนี้เนี่ยหกร้อยมิลลิลิตรนะคะดังนั้นวันนี้นี่น่าจะดื่มเยอะเกินสามลิตรไปเยอะเหมือนกันนะ ก็คือสรุปว่าวันนี้ดื่มน้ำเยอะมากนะคะ สามจุดหก ลิตรเพราะว่าไปข้างนอกมาแล้วก็ไปซื้อน้ำข้างนอกดื่มด้วยนะคะ เดี๋ยวกบก็จะอาบน้ำแล้วเดี๋ยวอีกสักสองชั่วโมงนะคะก็จะเข้านอนที่ต้องคำนวณว่าต้องดื่มน้ำให้หมดก่อนเข้านอนเป็นเวลาสองชั่วโมงเนี่ยเพื่อที่จะได้ไม่ปวดฉี่ระหว่างนอนนะคะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนไม่หลับรบกวนการนอนนะคะแทนที่จะสุขภาพดีก็จะกลายเป็นแบบนอนไม่พอไปอีกนะคะวันนี้วันที่สามนะกูรู้สึกว่าผิวมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนอกจาก ลักษณะทั่วไปที่พูดไปตอนแรกแล้วอะรู้สึกว่าผิวมันชุ่มชื้นมากขึ้นแล้วมันก็มีความอิ่มน้ำเด้งๆดึงๆด้วยอืมการดื่มน้ำเยอะนี่มันดีจริงๆนะมันดีกับทุกอย่างเลยเหมือนมันคือความสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกจริงๆนะแล้วผมเชื่อนะว่าเวลาที่เราขับถ่ายได้ดีอ่ะ มันจะส่งผลออกมาทำให้ผิวเราดีขึ้นจริง ทุกคนมาสรุปนะคะสำหรับภารกิจดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละสามลิตรติดต่อกันสามวันนะคะปัญหาต่างๆเนี่ยที่บอกไว้ตอนต้นคลิปเนี่ยคือแก้ได้เกือบหมดเลยนะคะตอนนี้ผิวหน้ากุ๊กก็คือไม่มันแล้วนะคะพวกรอยคล้ำใต้ดวงตาความแพนด้าคือมันหายไปเยอะมากนะคะแล้วก็พวกรอยดำรอยสิวคือจางลงไป เยอะมากๆเลยนะคะ อีกอย่างก็คือผิวที่ตัวที่มันแห้งแตกคันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เริ่มหายไปเลยตั้งแต่วันที่สองแล้วนะคะ เรื่องของดวงตาที่ตาแห้งตลอดเวลา แล้วก็ต้องหยอดตาตลอดเวลานะคะ เพราะว่ากบทำงานใช้หน้าจอคอมเยอะใช่ไหมคะ ก็คือวันที่สองและวันที่สามเนี่ยกบหยอดตาไปครั้งเดียวเองนะ จากปกติที่วันหนึ่งกบต้องหยอดหลายครั้งมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องของภูมิแพ้ที่เป็นปัญหาที่หนักใจมากๆของกบนะคะอันนี้คือหายไปเลยนะตั้งแต่วันที่สองวันที่สามคือไม่เป็นภูมิแพ้เลย วันนี้ก็ยังไม่เป็นนะคะ คือวันแรกที่เริ่มเนี่ยยังเป็นอยู่นะคะ และก่อนหน้านั้นก็คือเป็นหนัก อันนี้กบคิดว่าการดื่มน้ำเยอะมีส่วนช่วยแน่นอนนะคะ แต่ว่าก็จะต้องรอดูไปยาวๆนะคะ ก็หลังจากนี้กบก็จะพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ดื่มน้ำให้เยอะขึ้นนะคะ เพื่อให้สุขภาพของเรามันดียิ่งขึ้นนะคะ ส่วนปัญหาเรื่องของการนอนหลับไม่สนิท แล้วก็แบบตื่นกลางดึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เป็นเลยนะ ตั้งแต่วันที่สองมาแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่กบไม่ได้คาดหวังเลยนะคะ ในการทำ challenge นี้แต่ว่ามันเป็นผลพลอยได้นะคะ ก็คือน้ำหนักตัวที่ลดลง เพราะว่าวันแรกที่กบเริ่มทำ challenge นี้นะคะ กบหนัก ห้าสิบห้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าวันนี้อันนี้เป็นเช้าวันที่สี่นะคะ น้ำหนักตัวที่ชั่งเมื่อเช้าเนี่ยเหลือประมาณ ห้าสิบสี่จุดสี่ คือการดื่มน้ำเยอะเนี่ยนะคะ มันทำให้กบอะไม่กินจุบจิบ ดังนั้นใครที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ กบแนะนำว่าแทนที่จะแบบเวลาหิวก็ไปหาของกินเนี่ยนะคะ ดื่มน้ำเข้าไปแทนเลยได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆครั้งที่เรารู้สึกหิวเนี่ยมันเกิดจากความกระหายน้ำของเรานะคะ อันนี้ช่วยได้เยอะช่วยเมนเทนน้ำหนักตัว แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักได้ทางอ้อมด้วยนะคะ ข้อควรระวังเลยสำหรับคนที่อยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดื่มน้ำเยอะขึ้นนะคะ ให้ใช้วิธีจิบน้ำไปเรื่อยๆนะคะ อย่าดื่มทีเดียวทีละครึ่งขวดค่อนขวดอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าดื่มเยอะจนเกินไปนะคะ ทุกคนไม่ดีนะคะ ไตทำงานหนักนะ สองจุดห้า ลิตร สาม ลิตรกว่าอะไรเงี้ยคือได้อยู่นะคะ challenge นี้นะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ผลดีเกินความคาดหมายเลยนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนนะคะก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ